แต่รอบเนี้ย วันที่ 1 มีนาก็คือรอบหน้าเลขออกวันเสาร์จะไปสัญจรพังงา พอพังงาเสร็จครับ จะไปภาคอีสาน พอไปภาคอีสานแล้วก็จะไปภาคกลาง หรือว่าจะไปภาคกลางก่อน แล้วก็จะไปภาค อีสานก็คือสี่ภาคจะต้องมีหวยสัญจรก็คือ 3 เดือนจะมี 1 ครั้งจำไว้นะครับ 3 เดือนจะมี 1 ครั้ง ครั้งต่อไปก็คือวันที่1 มีนานี้จะสัญจรอยู่ที่พังงาครับ อยู่ที่โรงแรมเลอ <laughs> ชื่ออะไรโรงแรมเลอนะครับ แล้วก็ 1 มิถุนารอลุ้นว่ามันจะไปสัญจรที่ไหนนะครับ พอแล้วก็งวด พองวด 1 มิถุนาเสร็จก็จะไป 1 กันยา ก็คือ 3 รอบจะมี 1 ครั้ง ถ้าไม่มีโควิดอะไรก็ 3 รอบก็คือ 3 เดือนมีครั้งหนึ่งสำหรับเลขสัญจร ส่วนสำหรับเลขสัญจรนะครับ รอบที่แล้ว ออกภาคใต้นะครับ ก็จะสัญจรอยู่ที่ สงขลาเลขจอก 603 ครับ เลขประจำวันเห็นไหม 5 กับ 3 เนี่ย วันนี้ 5 มันมา มันออก 50 แล้วนี่ม้ามืด ผมบอกแล้ววันนี้ม้ามืดคือเลข 5 ม้ามืดคือเลข 5 แล้วก็มี 5 เห็นไหม แล้วเนี่ย สูตรเนี้ยได้ 843 สูตรนี้ได้ 395 มันชนกันที่ 3 3 มาจริง แล้ววันนี้ออก 3 3 มาจริงแล้ววันนี้ก็ออก 377 กับ 50 ซึ่งม้ามืด 5 ก็เข้า 50 3 ก็มา สูตรเนี้ยมาทั้ง 2 ตัวเห็นไหม มาทั้ง 3 แล้วก็มาทั้ง 5 สูตรนี้มา 3 4 ไม่มา 8 ไม่มา 8 หลอกแหง 8 ไม่มา แล้วอันนี้คือรอบของวันที่ 1 ครับ ให้แคปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายไปทีละขั้น อันนี้จะเป็นสัญจรของ 1 มีนาจะเป็นเดือนที่ผมเกิดก็คือผมจะเกิดวันที่ 19กำลังวันแล้วเดือนเกิดผมเนี่ยเลขจะปังนะครับ เดือนเกิดเนี่ยเลขจะปัง รอบที่แล้วสงขลาก็เข้าสายด่วนนะครับ แล้วก็เลขปิงปองก็เข้า 03 นี่เลขกำลังวันของวันเสาร์นะครับ เลขสัญจรจังหวัดพังงา 158 เลขประจำวัน 7428 แคปไว้พิจารณาได้เลยนะครับ นี่คือสถิติสัญจรดูครับ ให้ดูสถิติหวยสัญจร ซึ่งสัญจรน่ะนี่ล่าสุดก็คือเชียงใหม่ เชียงใหม่ออก 84361 ครับ101ออก 60694 ชัยนาท 59342 สงขลาก็คือปีที่แล้วเห็นไหมครับ ปีที่แล้วออก 60379แล้วก็มาดูของภาคใต้ ถ้าดูของภาคใต้นะดูของภาคใต้นี่ สงขลา60379แล้วก็ชุมพร65255แล้วก็พัทลุง65065ซึ่งสังเกตดูว่าสัญจรภาคใต้เลขจะไหล5เลขจะไหลเลข5ครับ แต่ถ้าดู4รอบนะดู4รอบถ้าดู3-4รอบ เลขที่มันไหลมาดีจะเป็นเลข4กับเลข3นี่เห็นไหม เชียงใหม่ล่าสุดออก84361พอมา101ออก94รอบนี้มี4รอบนี้มี4ชัยนาทยังมี4ครับเห็นไหมออก43ออก94แล้วก็ออก42แล้วก็ออก3ออก03ออก93แล้วก็ออก43เป็นไปได้นะครับว่ารอบนี้เลขสัญจรจะมี3กับ4ไม่ตัวใดตัวหนึ่งมา นี่ดูได้เลยครับ เห็นไหมดูได้เลยนี่4รอบนี่1 2 3แล้วก็4ครับ เนี่ยมาดีมากเลข4เนี่ย1 2 3 4มา3ครั้ง3จะมา1 2แล้วก็3มา3ครั้งเหมือนกันมาอย่างละ3ไม่รวม9นะครับ ไม่ดูได้เลยว่า4กับ3มาดีเลขสัญจร นี่ดูได้เลยนะ4กับ3มาดี ถ้าดูจากภาคใต้จะเห็นเลยว่าเลข5มันไหลครับ แล้ว อีกอย่างหนึ่งให้สังเกตดูนะเลขสัญจรอ่ะมันมักจะออกเลขตัวเก่าตัวซ้ำเนี่ยดูได้เลยนะอย่างรอบเนี้ย เลขจะออก38เห็นไหมครับแล้วพอมารอบเนี้ยเลขจะออก83นี่เห็นไหม38แล้วก็มา83มา แล้วก็มา91เห็นไหมครับแล้วก็มา91แล้วก็มา97แล้วก็มา79ดูได้เลยนะ ให้พี่ๆแม่ๆเนี่ยดูรอบนี้ไว้84361เพราะมันออกล่าสุด นี่ ให้ดู843เนี่ย843เนี่ย84361เนี่ย อันนี้คือล่าสุด ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ รอดูครับว่าเลขตัวไหนมันจะตามไปลงใต้ มันจะตามไปลงใต้ ใช้สูตรตามที่ผมบอกเลย เลข2ตัว61อ่ะเราไม่ต้องดู เราดูแค่นี้ <coughs> เราดูแค่นี้ เราดู8เราดู4แล้วก็เราดู3ซึ่ง3ตัวเนี้ย มันจะต้องมาเลขสัญจรไม่ตัวใดตัวหนึ่งผมมั่นใจ นี่8 4แล้วก็3มันจะมาหวยสัญจรแน่นอนครับเพราะว่าวันเนี้ยเราทำเทียบไม่เชื่อเนี่ยดูเทียบดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเทียบดูเนี่ยไม่เชื่อดูเทียบดู มองไม่เห็นอีกเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ ให้ดูนะ นี่เอาเรามาไล่ดูนะ ไล่ดูตั้งแต่รอบนี้650รอบนี้มีไหมมี6มี5มี0ไหมรอบนี้มี6ขึ้นมาดูแค่3หลักพออันนี้ไม่เกี่ยวครับ461รอบนี้มีไหม ไม่มีรอบนี้หลุดถ้าหลุดนะหลุดไม่เกินรอบเดียวรอบนี้หลุดนับไม่มารอบนี้938รอบนี้มาทั้งมาตัวกลับเลย38แล้วก็มา83รอบนี้ออก32 55เอ้ย332 83รอบนี้มี2ขึ้นมา652รอบนี้มี2ขึ้นมารอบนี้มี2หลักร้อย27209รอบนี้มี9เห็นไหมครับรอบนี้มี7 478รอบนี้มี7ครับเห็นไหม093รอบนี้ เอ้ย097รอบนี้ออก9779แล้วก็มี0เห็นไหมครับมันจับแยกกัน ถ้าเป็นคนสังเกตอะ ไม่มีอะไรยากผมพูดเลย แล้วก็ดูรอบต่อมาครับสัญจรปีที่แล้ว1มีนาเลขออก603รอบนี้มีอะไรนามาไหมรอบนี้ยังมี3ขึ้นมาเห็นไหมครับ593รอบนี้มีอะไรรอบนี้มี9แล้วรอบนี้606รอบนี้มีตามมาไหมเห็นไหมครับมันตาม6มา แล้วมาดูนะว่าวันที่1มีนา68เนี่ย843ตัวไหนมา เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนจะได้ไม่งง843ตัวไหนมา ถ้าใครดูไลฟ์สดผมว่ารู้เรื่องแต่ถ้าใครมาดูกกไม่รู้เรื่อง ดูได้เลย ตัวไหนจะมาหวยสัญจรนี่มันชนกันแล้ว อันนี้คืองวดเก่าของเชียงใหม่จะออก843ซึ่งเมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้ว843ใช่ไหม843เรา843มาตั้งแล้วก็อันนี้จะเป็นวันเสาร์ก่อนหน้าวันเสาร์ก่อนหน้าจะมี700ถูกไหมครับวันเสาร์ก่อนหน้าจะมี700เราก็ตั้งไว้ แล้วก็น้อยที่มันจะไม่เข้าผมให้ดูสถิติไปแล้วก็คือถ้าหลุดจะหลุดแค่รอบเดียวแล้ว ก็คือจะเดินต่อแล้วก็มาดูเลขออกล่าสุดจะออก377เนี่ย377ต้องมา1ตัวแล้วเลขชนกันที่7เห็นไหมครับเลขมีชนกันที่7แล้วเนี่ยพอทำเลขออกมาเลขชนกันที่3ชนกันที่0ชนกันที่7ตัวไหนจะมาหวยสัญจรลองวิเคราะห์พร้อมกันนะ ลองวิเคราะห์พร้อมกันนี่ น่าคิด 037 เหมือนตอนนี้ผมไลฟ์เมื่อตอนเย็นอะตอนประมาณ 4 โมง ผมว่า สัญจร จังหวัดพังงาเนี่ยเลขที่น่าจะตามไปจะมี0มี7แล้วก็มี5แต่พอทำสูตรออกมาแล้วครับ ไม่มี5หรือว่า5จะหยุด5จะหยุดเดิน แล้วจะเป็นเลข0เป็นเลข3หรือว่า7จะตัวเก่าจะมา เราต้องรอดูว่าคนให้ตัวไหนกันเยอะแต่ถ้า อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้แต่หวยสัญจรอ่ะมันจะออกไม่สวยจะออกเลขขี้เหร่ ขนาดวันนี้เลขท้ายอ่ะยังออกขี้เหร่เลย001ผมว่ามันเล่นยากอ่ะเนี่ยขนมไทยอ่ะแต่ว่า มันก็ไม่เกินความคาดหมายของเราอ่ะมาดู ผมจะเขียนให้แล้วนะรอบนี้เด่น ผมว่าฟัน7ดีกว่า <laughs> ผมว่ารอบนี้คนน่าสิฟัน7หลาย แล้ว7น่าสิไปอยู่หลักร้อย คือเก่า หรือจังสั้นก็บ่มาเลยเพราะว่า ผมยั่นเพราะว่า7มันไหลตอนนี้นะว่าเลย7มันไหลอยู่เพราะว่ามันออก779แม่นบ่มันออก779แล้วมันก็ออก700ซึ่ง7มันอยู่หลักร้อยแล้วก็มันอยู่หลักหน่วยหลักสิบ แล้วมื้อนี้7มันก็จะมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบคนก็ต้องให้7กันแล้ว ผมว่า เขาน่าจะสับ เขาน่าจะไม่ให้7ออกถ้าคนฟัน7เยอะนะแต่ถ้าไม่มีคนฟัน7 7ยังมาครับแต่ถ้ามาอาจจะมาหลักร้อยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้สูตรมันชนกันที่037ซึ่ง ดีแล้วก็มือนี่3แต่ว่ามือนี่3ออกหลักร้อยมันบอกครับ3มันออก3มันออกหลักร้อยมันเป็นไปได้คือกันที่ว่า3มันสิมาอยู่หลักหน่วยหลักสิบหรือว่า3สิลงข้างใต้ ลองวิเคราะห์เบิ้งเด้อลองวิเคราะห์ตามกันเพราะว่า เลขมันออก700เห็นบ่ครับ เลขมันออก700มันออก700แล้ว700น่ะ7น่ะมันถอยหลังมาอยู่หลักหน่วยกับอยู่หลักสิบ แล้ววันนี้มันออก377 3มันสิลบมาอยู่หลักหน่วยหลักสิบหรือว่ามันสิอยู่ข้างใต้บ่ มันน่าคิดคือกันเพราะว่า3มันเดินดี นี่มันเดินดีครับ3นี่เดินดีจริง3กับ4แต่ว่า4นะเบิ้งไปดูแล้วครับเลขมันไม่มาแม้ปีนี้นะนี่ เห็นไหมนี่303 93แล้วก็42 94แล้วก็434มา3รอบแล้ว แต่3นะมา2รอบ แต่ว่าต้องมาเหนือความคาดหมายแน่นอน ส่วนอันนี้นะ สิเป็นข้อมูลของจังหวัดพังงาครับ แคปไว้ก่อน ไว้พิจารณากันก่อน ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ เนี่ย ได้มาแล้ว แคปนะ พังงามี 8 อำเภอ 48 ตำบลนะครับ ตามนี้เลย ผู้ว่าลำดับที่ 58 แต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ ผมหาไม่ได้ ยังไม่เจอ แต่ใจนะผมมัก ผมเขียน ผมเอาซ้ำนี่ละ เดี๋ยวผมสิคั่นให้แล้ว ดึก <laughs> นี่ขนมไทยรอบนี้นะ ให้เด่น 7 กับ 3 ครับ 7 กับ 3 เบิ่งจากตรงนี้เลย 7 กับ 3 7 กับ 3 แต่ว่าจับคู่นะ บ่มี 30 แต่ว่าผมมัก เพราะว่าตรงนี้สูตรก็ชนกัน ก็เลยเอามาจับกันตรงนี้ แต่ถ้าจับคู่กันแล้วนะ ก็จะได้ 71 74 70 78 ถามว่าสี่ตัวนี้ ผมมักตัวใด ถามว่าผมมักตัวใด ถ้าว่าถามว่าผมมักนะ ผมมักตัวนี้ครับ 71 เพราะว่ามันเลข 7 มันเป็นประจำวัน แล้วกำลังวันมันสิมี 1 แล้วตะกี้ผมให้เบิ่งสถิติไปว่า ปีนี้ครับ สี่รอบ สี่รอบ มี 1 สองรอบ เลขออก 51 สองรอบ 1 จะวนมารอบนี้ไหมครับ จับคู่ให้ 71 นะ จับคู่ให้ 71 นะ 71 สวย 71 งามครับ รออีกตัวหนึ่ง 70 70 ครับ ส่วนตัวนี้นะ ต้องซื้ออยู่แล้ว 34 นี่ อายุผมนำ จังไหนก็ต้องซื้อ เพราะว่าเดือนหน้าเดือนเกิดผม 34 นี่ต้องซื้อ แล้วอย่าลืมนะว่าเลขเชียงใหม่อะ เลขออก 843 มันจะออกตัวเก่าไหม มันจะออกตัวเก่าไหม มันจะออก 43 ตัวเนี้ยไหม แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ สองตัวเนี้ยลังเลอยู่ ระหว่าง 38 กับ 30 ถามว่า 38 กับ 30 มักตัวใด เลือกตัวนี้แล้วกัน สี่ตัว เอา สี่ตัวครับ จับคู่แล้วเนี่ย สี่ตัว จับคู่แล้ว สี่ตัวจับคู่แล้ว จับคู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าสามตัวนะ ถ้าสามตัวนี่ 703 เอาแม่แคป ครับพี่ๆ แล้วผมก็จะไปนอนแล้ว 71 70 เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงให้นะครับ ให้ 7 กับ 3 เป็นคู่เด่น 7 กับ 3 เป็นคู่เด่นนะครับ แต่ถามว่าไม้เอกฟันตัวไหนล่ะ ผมขอฟันไปที่ 7 นะ เพราะว่าถึงจะหลบยังไง ถึงจะแหกโค้งยังไงอ่ะ แต่คือ 0 มันมา 7 ครับ 7 มันมามากกว่า 3 7 มันมามากกว่า 3 นะ แต่อย่าลืมนะว่า ผมฟันตัวไหนนะ ออกอีกตัวหนึ่ง เหมือนผมฟัน 3 วันเนี้ย ผมฟัน 3 มื้อนี้นะ 3 ก็ไปอยู่หลักร้อย 5 ก็มา แต่ว่ามาคู่กันวันนี้ อ่ะ นี่เห็นไหม 71 74 70 78 34 38 แล้วก็ 30 มันทำได้แค่นี้จริงๆ ครับ เพราะว่าผมจับคู่กันนะ เลขมันทำได้แค่เนี้ย 30 นะ ตอนแรกมันบ่มี ตอนแรกมันสิได้แค่ 34 38 แล้วก็ 37 ได้แค่นี้ แต่ว่า 30 นะ มันเป็นเลขที่มันเดินดี ผมก็เลยเอามาจับคู่กัน ถ้าบ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มา แต่มันเป็นหวยสัญจร มันปฏิเสธไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ต้องฟัน 7 แต่ไม่รู้ว่ามันจะหลบหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะออกตัวเดิม 77 อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ สามตัวเนี่ยให้ 703 แคปครับ สิได้ไปหลับไปนอนกัน อันนี้ไม่อธิบายแล้วนะ อธิบายแล้วครับ อธิบายแล้วนะครับ ขอฟันไปที่ 7 ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหลบหรือไม่หลบ จะอยู่หลักร้อยหรือไม่หลักร้อย แต่ว่าถ้าไม่ชอบ ถ้าเกิดว่า โอ้ย 7 ดังไม่เอก หลายๆ คนก็ฟัน 7 รอดูว่าเขาฟันตัวไหน ก็คือให้ 3 ไป ให้ 3 ตัวเก่าไป ให้ 3 ตัวเก่าไปครับ ตอนแรกนะจะจับคู่เด่น 7 กับ 4 ด้วยซ้ำ แต่ดูสถิติแล้วอ่ะ 4 มันอ่ะไม่ค่อยเดินไง แต่ 4 ที่มันเดินอยู่ล่ะ ที่มันออกหวยสัญจรน่ะ มี นี่ดูนะ นี่คือ 4 ที่ออกหวยสัญจร จะมี 94 มี 42 แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็มี 46 โอเค ขอให้โชคดีครับ